ครับวันนี้เราจะมาตอบปัญหาหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักรถสกูปปี้ไอและก็แบตเตอรี่พร้อมไดสตาร์ทดีพอนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า ทำไม รถสตาร์ทไม่ติดทั้งๆที่มีแบตเตอรี่ เป็นเพราะไดสตาร์ทหรือเปล่า ปัญหา หลายๆคนจะมองว่าเกี่ยวกับไดสตาร์ท แล้วคุณรู้จักดีพอหรือยังไดสตาร์ทคืออะไร คำว่าไดสตาร์ทนั่นหมายถึง มอเตอร์ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อน ให้การสตาร์ทของเครื่องยนต์ติด ไดสตาร์ทก็คือมอเตอร์ตัวเล็กๆขนาด สิบสอง โวลต์ และหลายๆคนคิดว่าการเปลี่ยนไดสตาร์ทแพง พัง ยาก แต่มันไม่ใช่เลย ปัญหาที่ถูกต้องก็คือ เรามามองดูที่แบตเตอรี่ของเรา แบตเตอรี่ของเราใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ กับอีก เจ็ด แอมป์ เวลาเราเปิดกุญแจ คุณคิดว่าแบตเตอรี่จะจ่ายไปไหนบ้าง หนึ่ง ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กต้องทำงาน แบตเตอรี่ก็ต้องจ่ายพลังงานเข้าไป ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีพอ จ่ายให้ปั๊มติ๊กไป ระดับของแบตเตอรี่ก็ตกลง ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องติดได้ เพราะฉะนั้น แก้ปัญหาได้โดยง่าย เพิ่มแอมป์ให้กับแบตเตอรี่ เพื่อที่จะทำให้รถสตาร์ทติดง่าย เรามาดูกัน นี่ไงครับ หลายๆคนบอกว่าเป็นเพราะน้ำมันเครื่อง หลายๆคนบอกว่า เป็นเพราะไดสตาร์ท เปลี่ยนความคิดสมัยครับ ไดสตาร์ทคืออะไร ไปทำความเข้าใจกับคำว่าไดสตาร์ท